สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราได้มาสัมผัส อากาศชายทะเลที่จังหวัดชลบุรีนะลุงเนาะ
อ่าน้องมาใส่ก็มาหาหอย
อ่าวันนี้เรา พาครอบครัวมาพักผ่อนวันนี้ว่าสายบอกว่าอยากจะดูหอยแมงภู่อ่ะ
น้องมาใส่อยากลงแต่ลงไม่ได้กางเกงขายาวเกินมีชุดมาเปลี่ยนด้วย
เออ เออ
แต่ว่าก็ลงได้นะแต่ว่าต้องพับขากางเกง
ไม่เป็นไร อ่าได้ได้ก็เดี๋ยวดูว่าก็ใสพาทุกคนไปชม
น้องมาใส่จะไปงมหอย
บรรยากาศ ทะเลเนาะ
ค่ะ
ไหนดูหอยดูหอยที
นี่หอยแมงภู่
อ่า โอเค
แล้วสดๆนะทุกคนยังไม่ได้แกะเลย
อย่างยังไงนะอ่ะเดี๋ยวโอเคนะว่าสายพาไป อ่ะตรงนี้เรา ได้มาถึง ทะเลแล้วนะครับ
ลืมลืมลืมถอดรองเท้าแล้วน้องใส่ไปงมหอย
อ่ะ เฮ้ยถอดใส่ถ้าใส่ไปอย่าเปลือกหอยบาดขาอ่า
หวังว่ารองเท้าน้องใส่จะไม่ลอยออกออกไป
ในจุดนี้ เป็นจุดที่ มีหอยเยอะมากๆเปลือกนะ
มีแต่เปลือก
<laughs> ที่ได้เห็นอยู่นะคือเปลือกหอยแมลงภู่ หลวงพ่อใสบอกว่า อยากเห็นว่าหอยแมงภู่ ที่อยู่ทะเลเป็นอย่างไรนะครับ ผมเลยน้องพาน้องพ่อใสมาดู คุณแม่ทักทายหน่อย ทักทายหน่อยทักทาย เอฟ ซี
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้วันพักผ่อนของคุณภรรยา
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้น้องก็อ่า น้องน้องฟ้าใส
น้องหอยมันคือตัวอะไรอ่ะ
อันนั้นน้องอะไรนะลืมชื่อละ
น้องน้ำลีน
อ่าน้ำลิน
อันนี้กินได้ไหมทุกคนอุ้ยนก
อันนี้น้องสาวผมนะครับ
มันคือหอยอะไรอ่ะกินได้ไหม
หอยอะไรไม่แน่ใจหอยนางรมลูก
ฮะ
หอยนางรม
แล้วมันมีเปลือกออกยัง
นี่แหละไม่แน่ใจครับ
เอา
น่าจะใช่นะ
เอาไปงัดได้ไหม
<laughs> ไปดูไปดูอ่ะ ครับ ไหนลูก อ่าหอยนางรมลูก อย่าถอดรองเท้านะเดี๋ยวเดี๋ยวหอยบาดขาเอา
ไม่มีจระเข้เลย
อ่ะน้องก็ใสบอกว่า ชื่นชอบทะเลลูกเนาะ เรามาแล้วเราก็ต้องมา
หาของที่ทะเล
สัมผัสบรรยากาศแล้วก็สูดบรรยากาศให้เต็มที่ <laughs> ใช่ไหมลูก
น้องใส่
เดี๋ยวใส่ใส่ขวดกันไปด้วยบรรยากาศชายทะเลเนี่ย นี่หอยหอยแมงภู่ก็มีนะว่าใส่นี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 ่ ตรงนี้ก็มี
น้องมาใส่อยากหาปู
แต่ตรงนี้ระวังระวังขวดบาดบาดขานะขึ้นมาหน่อยลุกขึ้นมาหน่อย
ฮะ
นี่นี่หอยแมงภู่หนึ่งตัว
ไม่ใช่
อ๋อมีแต่เปลือก
น้องใส่จะไปหาปูน้องใส่อยากกินปู
ระวังลื่นนะระวังลื่นนะ
ไม่มี น้องใส่จะไปงมหอยต่อแล้ว
ตอนนี้น้ำก็น้ำลงนะครับ ผมจะว่ามาทะเลนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่า ทุกคนย่อมมีความสุขนะครับ
เจอหอยนางรมอีกแล้ว
กับทะเลแล้วก็รวมไปถึงโขดหินเนี่ยฮะ เหมือนเหมือนเป็นการรีแลกซ์ให้กับ ตัวเราและครอบครัวเราด้วยนะครับ ทุกคนที่ ยังไม่ได้มาเที่ยวทะเลนะที่อาจจะอยู่แถวๆ ภาคอีสานเนาะ เราก็นำบรรยากาศ มาให้กับ ทุกคนได้รับชมนะครับ เนี่ย บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีเวลาและมีโอกาสบางแสนแล้วไปถึงแถวพัทยาด้วยก็ได้ครับ หรือว่าไม่ติดต่อกันไปก็นู่นแหละจังหวัดระยองก็ เป็น ทะเลติดกันนะครับ แต่ว่าใสเป็นไงบ้างความรู้สึกเนี่ย
หาเจอแต่หอยนางรม
<laughs>
มาใส่เจอหอยหอยนางรมแล้วก็หอย นี่มันขึ้นข้างบนเนี่ย
ได้ไหมแต่วันนี้อ่ะ
นี่
ตักหอยใช้ได้ไหม
ได้
อ๋อนี่นี่หอย
ตัวใหญ่มาก
ยัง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 ไม่ตุยนะ
อืม
อ่ายังยัง ยังสามารถ เป็นตัวเป็นๆอยู่ครับ เพราะว่าน้ำเขาขึ้น เขาจะจะ ถึงข้างบนตรงนั้นนะครับเนี่ย ตอนน้ำขึ้นนะนะ ตอนนี้น้ำลงก็ ก็จะลงไปข้างล่างนู่นนะครับ ขออนุญาตซูม เรือให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเดี๋ยวนะแป๊บนะครับ นะฮะเรือของชาวประมงนะครับที่ ที่ไว้หาปลา ภาพอาจจะแตกหน่อยนะครับผมซูมระยะไกลนะฮะ แต่ก็ น่าจะพอชมได้ เป็นรูปเป็นร่างนะครับเนี่ยฮะ ต้นไม้ต้นนี้ก็สามารถอยู่กับ น้ำเค็มได้นะไม่แน่ใจว่าคือต้นอะไรนะครับ เขาจะมี มีลูก เนี่ยประมาณนี้นะครับ ในจุดนี้ก็น่าจะมีต้นเดียวนะที่ผมเห็นนะ ต้นอะไรผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็เชื่อได้เลยว่า ความสุขนะฮะ เราต้องเดินมาหาเขานะครับ ให้เขามาหาเราไม่ได้นะฮะครอบครัวผมก็ ทำทุกอย่างให้มีความสุข ในแต่ละวันนะฮะ มีเวลามีโอกาสมารีแลกซ์ก็มาครับ เพิ่มเขาเรียกว่าสิ่งที่หลายๆคนในยุคปัจจุบันเนี่ย ที่เกิดขึ้นกับตัวเราก็คือความเครียดนะครับผมเชื่อได้เลย ทั้งเรื่องตั้งแต่เช้านะก็เรื่อง ทำมาหากินทั้งการงานการเงิน นะฮะบางคนก็สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าบางบางคนก็ทำงานเยอะเกินไป ไม่ได้มีเวลาพักผ่อนหย่อนใจบางครั้งมันก็เวลา เจ็บป่วยมา มันก็ ค่อนข้างที่จะใช้เงิน พอสมควรนะครับเอามา รีแลกซ์นะฮะมีโอกาส ผมว่านะ จากสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราหนักหนาสาหัสนะครับมันก็ได้คลี่คลายไปจากหนักก็เป็นเบานะครับ ผมก็เชื่อ ประมาณนี้นะครับ ก็เลยพาครอบครัวมาเปิดหูเปิดตากับบรรยากาศ ธรรมชาตินะครับทั้ง เขาแล้วก็รวมไปถึงทะเลนะครับผมก็ พาครอบครัวไปหมดนะ เท่าที่ใจอยากจะไปนะครับเนี่ยฮะก็เลยนำคลิปนี้มา ฝากให้กับ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านได้ รับชมกันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะพา
รองเท้าเกือบลอยออกอ่าวไทยแล้ว
เอฟ ซี มาชม หอยนางรมนะ เนี่ยหลายๆคนหลายท่านอาจยัง ไม่เห็นว่าเขาอยู่ยังไง
โอ้ตอนนี้คือน้องฟ้าใสคือไปงมหอย
ตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาชมแล้วนะครับน้องว่าใส่เป็นไงอ่ะ
ใส่รองเท้า
ระวังระวังอย่าให้รองเท้า
หลุดจ้ะ
หลุด หลุดจากขาลงนะ เพราะว่าเปลือกหอยเยอะ
ต้องใส่
มันก็เป็นอันตรายนะลูก
ต้องใส่ฮะ
อ่ะชี้ชี้ชี้หอยนางรมให้ให้
นี่คนแก่ไปแล้ว
ให้ผู้ชมได้รับชมหน่อยนี่
แต่น้องจะมาน้องฟ้าใสจะมาหาตรงนี้ต่อเพราะตรงนี้น้องฟ้าใสมัวหมดแล้ว
อ่าอ่าอ๋อก็จะติดอยู่อยู่ติดกับโขดหินเนี่ยนะครับ
อุ้ยแย่เลย อะไรเดิมไหมเนี่ย น่าจะมีนะ
เรามีโอกาส เราก็ต้องเก็บให้ให้ได้ มากที่สุดนะครับสำหรับบรรยากาศชายทะเลนะ เนี่ยเขาจะติดอยู่ ตามหินประมาณนี้นะครับ
หอย หอย
ภาษาคุณจะให้กางเกงเปียกลงนะ เพราะน้ำเขาเค็มอ่ะ
ใช่
มันจะเหนียวตัวไม่ใช่หรอก
ต้องใส่พยายามทำ
น้องฟ้าใสบอกว่าตื่นเต้นอย่างมาก ถ้าบอกว่าจะพามาเที่ยวทะเลใช่ไหมลูก
นี่คืออะไรอ่ะ
อ่าบอกบอก
คุณพ่อดึงให้หน่อยดิ
บอกบรรยากาศให้กับ ทุกคนได้ได้รับชมหน่อยเดี๋ยวเร็วๆความรู้สึกลูกอีกอีกรอบนึง
ฮะ ฉันรู้สึกเย็นสบาย
เย็นสบาย
โอ้น้ำ
แต่ค่อนข้างที่จะเหนียวตัวนิดนึงเนาะน้ำทะเล
ใช่ น้ำเค็ม
อ่าน้ำเค็ม
เออเกือบแล้ว อีกแล้วหอยเข้ารองเท้าอีกแล้ว
<laughs>
หอยเข้ารองเท้าน้องฟ้าใสโคตรบ่อยอ้า
นี่ก็คือหอยสิ่งที่มีชีวิตอีกหนึ่งตัว
มาให้หน่อย
นี่หอยอะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ
อุ้ยเกือบล่วงแล้ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวจะหาก่อน
อ๋อคุณพ่อเจอเหรอ
เนี่ย เขาเกาะติดอยู่กับนี่ไง
อ๋อหอยจุ๊บ
อ่ามีสิ่งมีชีวิตอ๋ออยู่กับหิน
หอยจุ๊บ มันมันกินได้แต่มันน่าจะกินไม่อิ่ม
<laughs> ตัวเขาเล็กนะ ระวังขวดนะลูก เนี่ยก็จะมีขวดแตกๆเนี่ยลูก ระวังลื่นด้วย
น้องใส่จะมา น้องใส่จะมา
นี่ไงผมก็จะมา มาชมหอยอะไรไม่แน่ใจอ๋อภาษาอันนี้ตัว ตัวอะไรนะภาษา เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หอยจุ๊บ
ตอนนี้ก็เป็นเปลือก เปลือกหอยครับโอ้โหใหญ่มากๆครับ มีหลายชนิดครับเนี่ย สวยงามมากๆนะครับ
อยากกินปู
น้องลินได้อะไรบ้างลูก เดี๋ยวดิ อ่าน้องลำลินบอกว่าก็เก็บ เก็บได้เหมือนกันลูกเนาะ เป็นไงน้องลำลินมาทะเลเนี่ยลูก สนุกไหมลูก สนุกนะ คุณแม่ดูดิคุณแม่ โอ้เป็นเป็นอยู่แล้วเนี่ย ไหนดูดิอ่ะอันนี้ของสดๆจากทะเลนะเนี่ย
กำลังอ้าปาก
เจ๊น้ำขึ้นกี่โมงครับเนี่ย
นะไม่รู้เหมือนกันนี่น้ำมันลงอยู่
อ๋อช่วงนี้คือน้ำจะลงครับถ้าช่วงเย็นอาจจะขึ้นเนาะ
จ้ะ
แต่กี่โมงไม่แน่ใจนะ นะฮะก็คือ น้ำทะเลนะเขาจะมีเวลาขึ้นลงของเขาอยู่นะครับ โอ้ใหญ่มากเลยลูก
ไม่ได้เปลือกหอย หาตั้งนาน
หาตั้งนาน
ตั้งนาน
เอาเอาเอา
หลานนะ
หลานบอกว่าหาตั้งนานนะพอจะได้ตัวนี้มา ผมก็ได้นำภาพ อ่ะให้คุณแม่บรรยายหน่อยว่า ว่าได้เจอหอยแมลงภู่สดๆ
ไม่เจอเหมือนกัน
เป็นอย่างไร
ตัวใหญ่เลยนะ
หรือว่ามี
แสดงว่าแถวเนี้ยมันน่าจะเลี้ยงไว้
อ่ะคุณแม่พูดนิดนึง เขาอาจจะมาจาก
มันขยับได้ด้วย
อาจจะมาจากนู่นแหละ
ธรรมชาติหรือเปล่า
จากนู่นแหละที่เขาเลี้ยงไว้นู่นน่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วน้ำทะเลอาจจะพัดมาทางนี้นะครับ
เจออีกแล้ว
ก็ขออนุญาต ถ่ายคลิป บันทึกเป็นความทรงจำไว้นะว่า
น้องแสเจออีกแล้วน่ากินด้วย
ว่าได้พาครอบครัวมาจุดๆนี้ก็ได้เห็นหอยแมงภู่นะครับที่ ได้ อยู่ชายทะเลนะครับ
ได้เต็มเลย
นะ เป็นคลิป บรรยากาศสดๆเลยนะครับ แต่ว่าสายบอกอยากจะมา ก็ต้องมาใช่ไหมลูก อ่าคุณพ่อก็ต้องพามา พาคุณแม่มาด้วย
เปลือกหอยเต็มเลย
เดี๋ยวให้ลูกไหนดูดิได้ยังอ่ะ
ตัวหนึ่ง หาไม่เจอแล้ว
คุณแม่บอกว่าหอยแมลงภู่เขาจะมากับน้ำที่พัด ที่พัดมาไหนด้วยแม่ดูเนี่ย อ๋อนี่เนี่ยคุณแม่ก็ดักเก็บมาตรงนี้เลย
น้องใส่ไปช่วยคุณแม่
สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะ
น้องใส่ไปช่วยคุณแม่หาเร็ว
อ๋อเขาจะมากับน้ำ เออผมก็เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
น้องใส่เจอหอยที่
นี่อันนี้ก็ใช่นี่นี่นี่อันนี้มากับน้ำ
อ่ะหอยช้อนหอย
นี่ไง
อืม แม่เจอบ่อย
อ๋อเขาจะลอยมาได้ครับอ๋อประมาณนั้นเนาะ
ปลากินกันหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยเราก็ใส่เจอเจอไหม ใช่ไหมใช่ไหม
สำหรับในคลิปนี้ ผมและครอบครัวก็มาที่ จังหวัดชลบุรีนะครับก็ได้มาดื่มด่ำกับธรรมชาติ
นี่ น้องใส่เจอหอยนางรมด้วย
อ่าน้องว่าสายก็ได้เจอคุณพ่อก็เจอด้วยนี่ไงไหนคุณแม่ชูหน่อยดิ
ไปงม น้องใส่ไปงมมา
ในจุดนี้ก็เป็นจุดที่ชาวประมงเขา หาปลาแล้วก็เลี้ยงหอยกันอยู่นะครับ ที่ผมได้
เงินหมึก
เก็บมา แล้วก็นำภาพบรรยากาศมาฝากกับทุกคนได้รับชมกันนะครับ ท่านใดที่ อยู่ใกล้ๆ จังหวัดชลบุรีหรือว่าเดินทางผ่านมาก็มาเที่ยวได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมในคลิปนี้นะครับ หนังว่าใส
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป
อ่าให้ ทุกคนได้รับชมกันอีกนะครับ